โอไฮโอจามินาซัง สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้เซนเซก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับว่าเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ว่าหลังจากที่ได้วีซ่าท่องเที่ยวอเมริกานั้น มีแผนยังไงต่อไปนะคะ แผนที่วางไว้ก็คือเปลี่ยนนะคะ ที่ตอนแรกบอกว่าจะมาเที่ยวกันกับน้องใช่ไหม กับเพื่อนอีกคนนึง แล้วคราวนี้ผ่านวีซ่าอยู่คนเดียว แผนก็เลยเปลี่ยน ก็เลยตัดการท่องเที่ยวออกไป แล้วก็เลยไปเยี่ยมญาติ ไปเยี่ยมน้ากับยายแทนนะคะ ที่ฟลอริดานั่นเอง ก็คือที่ที่เซนเซอยู่ตอนนี้แหละ เราก็ไม่รู้นะคะว่าจะไปเที่ยวที่ไหนคะ แล้วก็ตามน้าอย่างเดียวนะคะ ก็คือได้มีโอกาสได้ไปทำงานที่ร้านอาหาร อันนี้ไม่แนะนำให้ทำนะคะ ถ้าเกิดเรามีวีซ่าท่องเที่ยวเขาจะไม่อนุญาตให้ทำงานนะคะ อันนี้เราก็แอบทำ พอถึงวันเวลาตั๋วกำหนดกลับแล้วทีนี้เริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ จะกลับดีไหมนะ หรือว่าจะอยู่ต่อ ก็คือตัดสินใจว่าไม่กลับ ก็ในระหว่างที่ทำร้านอาหารนะคะ ก็ได้ ทุกคนเชื่อไหมว่าหน้าอย่างเงี้ย เกือบไปเป็นเมียน้อยเขาแล้วอะ เกือบไปเป็นเมียน้อยของคนชาวเวียดนาม เดี๋ยวเล่าต่อคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็พอทำงานที่ร้านอาหารได้ปีนึง ก็เดี๋ยวก็มาเจอพี่แฟรงค์ เดี๋ยวเล่าให้ฟังคลิปต่อไปว่าเจอพี่แฟรงค์ยังไง แต่คลิปนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับว่าเซนเซทำงานอะไรนะคะที่อเมริกา ก็คือว่างานแรกที่อเมริกาของเซนเซนะคะ ก็คือร้านอาหารไทยนั่นเอง ที่แรกก็ไปเป็นกุ๊กก่อน อยู่ในห้องครัว ที่แรกก็ทำอะไรไม่เป็นหรอก ก็คือเรียนรู้จากน้านะคะ น้าเขาก็สอนให้ทำ ในห้องครัวมันก็จะมีทั้งแกง ทำแกง ทำยำ ทำลาบอะไรพวกนี้นะคะ อาหารไทย แล้วก็จะมีพวกผัดผัก ผัดอะไรอย่างเงี้ย ผัดกะเพรา ผัดไทย ข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเรายังแรงไม่ถึงที่จะทำผัดนะคะ ยังต้องเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งง่ายๆก่อน ก็คือทำพวกแกงก่อนนะคะ แกงกับยำกับลาบ กับสลัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรียนรู้การทำน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำน้ำดื่ม พอทำในครัวได้สักพักนะคะ ภาษาอังกฤษเริ่มดีขึ้น น้าเจ้าของร้านเขาก็ใจดีนะคะ ให้เซนเซไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมที่ church ที่โบสถ์นะคะ โบสถ์เขาก็จะมีสอนภาษาอังกฤษที่เรียกว่า ESOL นะคะ ให้สำหรับชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในอเมริกาที่อยากเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนเขาใจดีมากเลยนะคะ ที่โบสถ์เนี่ยค่ะ ก็มีทุกวันพุธเวลา 6 โมงถึง 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะคะ ก็ 2 ชั่วโมง เรียนภาษาอังกฤษ 2 ชั่วโมงทุกๆวันพุธนะคะ เซนเซก็มีโอกาสไปเรียน พอนะเขาเห็นว่าภาษาอังกฤษเริ่มดีขึ้นแล้วคราวนี้เขาก็เลยให้มาเลื่อนขั้นมาเป็นเด็กเสิร์ฟนั่นเอง เด็กเสิร์ฟนะคะ จากห้องครัวก็มาเป็นเด็กเสิร์ฟ เป็นเด็กเสิร์ฟได้สักพักหนึ่งก็เจอคนมากมายหลายเชื้อชาตินะคะ ช่วงนั้นก็ไม่ได้ว่าภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ว่าเก่งนะคะ เซนเซไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ไม่ชอบภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ก็คือมันก็ลำบากตรงนี้แหละ เพราะว่าเราไม่ชอบภาษาอังกฤษ แต่ว่าต้องใช้ภาษาอังกฤษทุกวัน แล้วคราวนี้ทำไปทำมาสักพักนึง ก็มีเพื่อนนะคะ เพื่อนมาแนะนำว่าเนี่ยตัวเองชอบสอนใช่ไหม จบครูมาใช่ไหม เขาก็เลยแนะนำงานหนึ่งให้เซนเซนะคะ ลองมาทำงานนี้ดูสิ ลองมาสมัครดู สมัครทางออนไลน์นะ ทุกคนไม่ได้แบบว่าเดินเข้าไปสมัครได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่างานที่เพื่อนแนะนำเนี่ยก็คือมันจะอยู่ในค่ายทหาร ไม่ใช่ว่าคนธรรมดาเหมือนแบบเราไม่ได้เป็นทหารเขาไม่ได้รับไม่อนุญาตให้เข้าไปในค่ายทหารได้ง่ายๆนะคะ นอกจากว่าจะเป็นทหารหรือว่าจะเป็นครอบครัวทหาร เขาจะมีบัตรให้นะคะว่าสามารถเข้ามาได้ หรือคนที่ทำงานในนี้เท่านั้น ถึงจะเข้ามาในนี้ได้นะคะ ก็เซนเซไม่สามารถถ่ายอะไรนะคะ เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอในค่ายทหารนะคะ แต่ว่าตรงนี้โอเคอยู่เซนเซก็เลยเล่าดีกว่าไม่ต้องถ่ายนะคะ ก็คือใช้แบบว่าเล่าให้ฟังนะคะ ก็คืองานที่สองนะคะ ที่เซนเซทำก็คืองานปัจจุบันเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นเขาเรียก School Age Care สรุปง่ายๆนะคะ งานที่2ของเซนเซก็คืองานเกี่ยวกับสอนกิจกรรมให้เด็กหลังจากเด็กเลิกโรงเรียนนะคะ ก็คือจะเป็น before and after school นะคะ ก็ที่เซนเซทำอยู่ตอนนี้ก็คือมีไทยคลับนะคะ ก็จะสอนเด็กเกี่ยวกับว่าวัฒนธรรมไทย อาหารไทย ของเล่นการละเล่นแบบไทย การแต่งกายแบบไทย แล้วก็เพิ่มภาษาญี่ปุ่นเข้าไปด้วยนะคะ กิจกรรมเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น วัฒนธรรมเกี่ยวกับญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะคะ แรกๆที่เซนเซเข้ามาทำงานนะคะ ก็จะงานเขาก็จะแบ่งเป็นแบบว่าอายุของเด็กนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ช่วงชั้นด้วยกันก็คือ Younger Wing Older Wing แล้วก็ Hot Spot นะคะ ส่วน Younger Wing นั้นจะเป็นเด็กอายุ 5 ถึง 7 ปีนะคะ 5 ถึง 7 ปี Older Wing ก็จะเป็น 8 ปีถึง 9 ปี แล้วก็ส่วน Hot Spot ก็จะเป็นเด็ก Older Wing จะเป็น 7 ถึง 8 7 ถึง 8 แล้วก็ Hotspot ก็จะเป็น 9 ถึง 10 นะคะ ส่วนเด็กที่อายุตั้งแต่ 10 ขึ้นไปสามารถจะอยู่ที่ Hotspot หรือว่าจะอยู่ที่ Youth Center ส่วน Youth Center ก็จะเป็นเด็กตั้งแต่ 12 ถึง 18 นะคะ เขาก็จะแบ่งช่วงอายุ ส่วนตอนนี้ตอนแรกที่เซนเซเข้ามาทำงานก็ได้ไปอยู่ที่ Younger Wing ห้องแรกที่อยู่ก็คือห้องดราม่านะคะ ห้องดราม่าก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับว่าเด็กการแสดง มีศิลปะด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครูประจำห้องเขามาจากปานามานะคะ เขาก็จะรู้ภาษาสเปนใช่ไหม ภาษาสเปน เด็กก็จะได้เรียนรู้ภาษาสเปน ต่อไปนะคะ ทำงานมาได้ปีหนึ่ง เซนเซก็ได้ย้ายไปอยู่ห้อง building นะคะ ห้องเลโก้นั่นเองก็สนุกนะคะ ห้องเลโก้ก็จะมีเลโก้พวกต่างๆ ของเล่นต่างๆ ที่แบบว่าให้เด็กได้สร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สร้างเครื่องบิน สร้างบ้านอะไรที่เกี่ยวกับเลโก้กับพวกของเล่นที่เป็นแบบว่าต่อตัวต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ห้องที่ 3 นะคะ เป็นห้องเกม เซนเซย้ายไปหลายห้อง ห้องเกมนะคะ ก็เซนเซไม่ได้เป็นคนชอบเล่นเกมนะ แต่ว่าก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะได้เรียนรู้ว่าแต่ละห้องเนี่ยจะต้องทำการสอนยังไงบ้างนะคะ พอมาอยู่ห้องเกมก็สบายขึ้นนะคะ <laughs> เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราอยากทำอะไร เราอยากทำกิจกรรมอะไร ในระหว่างนั้นนะคะ เซนเซก็มีความคิดที่ว่า ถ้า ก็คือด้วยเนื้องานเขาบอกว่าทำกิจกรรมอะไรก็ได้ เราสามารถทำคลับอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับพวก culture หรือว่าเขาจะมีคลับให้เลือกด้วยนะคะ หรือจะทำ culture ก็เลือก culture ถ้าจะทำแบบ 4S club อะไรเงี้ย ถ้าทำ smart club boy and girl club อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีกิจกรรมไว้ให้ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะทำกิจกรรมอะไร ส่วนเซนเซถนัดเรื่อง culture นะคะ ก็คือให้เด็กเรียนรู้วัฒนธรรมไทย เล่นดนตรีไทยด้วยนะ ก็สนุกนะคะ ก็เป็นงานสอนอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นโดยตรง แต่ว่าเราก็ชอบสอน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเซนเซจะมาเล่าเกี่ยวกับว่า เกือบได้เป็นเมียน้อยของคนชาวเวียดนาม โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเซนเซมาเล่าต่อ ขอตัวไปทำแผนการสอนก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ さようなら บ๊ายบาย。